เอาต้นไม้
เอาเอามาสิ
คือว่าสามีเพิ่งเสียชีวิตได้สี่เดือนค่ะ
เอาไปรดต้นไม้แล้วแล้วเดี๋ยวเอามาเอามาวาง
เป็นเลยนะ
สามีเพิ่งเสียชีวิตได้สี่เดือน
สามีเสียชีวิตไปนานยัง
สี่เดือนค่ะท่าน
เขาเป็นโรคอะไรจ๊ะ
เขาเป็นโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเขา
เฉียบพลันเหรอไม่เคยมีอาการวิ่งออกมาก่อนเหรอ
ค่ะเขาเป็นนายตำรวจ ไม่เคยค่ะ
เขาไปฉีดยาวัคซีนมา
ท่านรู้ได้ยังไงคะ ใช่ค่ะเพราะเขาเป็นนายตำรวจผู้กำกับบังคับให้เขาฉีด
นั่นแหละเขาไปฉีดยาวัคซีนมา
ใช่ค่ะเราแล้วก็ทำเดรัจฉานวิชาใส่เราซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยเชื่ออยู่มาจนอายุขนาดนี้เราเชื่อว่ามันไม่มีจริง เมื่อก่อนนี้คนอื่นโดนเราคิดว่าเป็นบ้าคนนี้เป็นบ้ามันไม่มีจริงหรอกโลกมันไปถึงไหนแล้วพอมาเจอกับตัวเองแล้วพระท่านบอกถึงรู้
เขามี เขามีอาการอะไร
มีอาการปวดชาตามขาสองข้างค่ะแทบจะยกไม่ขึ้นหนักอึ้งยิ่งตอนกลางคืนถ้านอนไปเนี่ย จะปวดมากเลยค่ะเวลาปวดท้องเข้าห้องน้ำปวดท้องฉี่จะเดินแทบไม่ไหว
เอาเอาน้ำมนต์มากินขวดหนึ่ง
แล้วก็จะปวดตา
แล้วตอนเนี้ยปกติอยู่เปล่า
ตอนนี้ไม่ปกติค่ะปวดขามากปวดตายังปวดขาอยู่ค่ะเหมือนมีอะไรวิ่งยิบยิบยิบที่เท้านะคะ
นั่งนั่งอยู่ตอนเนี้ย ยังปวดอยู่เหรอ เหรอ
ค่ะพอเข้าเหยียบเข้ามาเลยเหมือนมีอะไรเด้งขึ้นแล้วก็วิ่ง
เหยียบเข้ามาเนี่ยเหรอ
ค่ะที่เหยียบเข้ามานี่เลย
พอเหยียบเข้ามานี่ปั๊บแม่ชีรู้สึกว่าผิดปกติเลย
ใช่ค่ะ
ข้างในมันเต้นเหรอ
ค่ะปกติมันผิดปกติอยู่แล้วที่เท้านี่ค่ะสองข้างเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม อิมังสัจจวัตังอิทามิตุติอิมังสัจจวัตังอิตาติอิมังสัจจามิ บุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้าได้ สร้างมาบารมีได้สะสมมากับความเพียรเพียรมา ขอให้เป็นบารมียิ่งใหญ่พลังอันศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งการช่วยเหลือปลด ปล่อย บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายให้ออกจากร่างและก็ คุณไสยวิญญาณหลายให้มลายหายไปสลายหายไปให้หมดให้สิ้นให้หมดเรี่ยวหมดแรงให้หมดฤทธิ์หมดเดชวิญญาณให้ไปเกิดพ้นจากอำนาจแห่งการควบคุมข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานขอให้น้ำน้ำจากสิทธิเดชพระพุทธเจ้าทุกองค์เมตตาด้วยเถิดพระธรรมเจ้าทุกองค์เมตตาด้วยเถิด พระปัจเจกเจ้าทุกองค์เมตตาด้วย พระอริยสงฆ์พระอรหันตุมาพุทธเจ้ามหาเทพเจ้าผู้ฤาษีและครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกองค์เมตตาด้วยเถิดพุทธัง อิติปิโสภะอิติ อิติ เพื่อนไปดังใจเทมุนตอิติโพธิมุนโตอิติปิโสเตวะอิติพลโตอิตทันสิเนกมปัญญาวะกติตเตวิยาโวคันทันติสิยตุยทักุงคาตุตังมาเจตมันตังปริงจุภาวันนันตินัมยาติโตตังตัมเตโต อิติมันตังมันตังอิติโพธิมุนโตอิติปิโสเตมะอิมุนโตอิติทันสิเนกมปัญญาจิตตาวิตายุคันตติสิโตตังตุตังมันเจตปริงตังปริงจุภาวันนันตินัมยา ติโตติตังมันเตติติโตโต อิติอิติมันตังตังมันตังตุติมันตังตุติมันมันโตอิติมันตัง ที่มาจังกุมันที่มาจังกุมันจังเอาจัง นิ อาสังวุตุปุถาตังสุปุตังตุรุปะนิสุสานิสุสานาวัมตุธรรมมุตุมุตุยังอิตุโรเตเสตุนัมตังตุอิตุเสตุนัมตังตุอิตุเสตุนัมนัมนังโสอิ อิโสตังพุทตุอิ นะโมพุทธายะนะโมวะมันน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 ะโมพุทธายะนะโมวะมันนะมันนะนะโมพุทธายะนะโมวะมันนะนะโมมันนะนะโม ตุนะ นะโมภะคะวะเตเวสัจจุรุปะปะนะจายะระกตายะระเตมุตมหายะนะโมภะคะวะเตเวสัจจยะคุรุวะตุยะปะปะนะจายะระกตายะระเตมุตมหายะนะโมภะคะวะเตเวสัจจุรุปะนะจายะระเตมุตมหายะ รังตุตุพุทธัสสะโลลงเธอเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะมันสักตะวิจตังเวสุนะตังตังยมะสังสังตังมันตังอันตัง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 ภะคะวะตุนังตุนังวันตาหิสักตะวิจตังเวสุนะตังตังยมะสังตังสังตังนรตังปัจจุตัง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 ภะคะวะตุนังตุนังวันตาหิสักตะวิจตังเวสุนะตังตังยมะสังตังสังตังมันตัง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 ภะคะวะตุนังตุนังวันตาหิ สมุหานยะสมุหานติโตโตสิมันตังตังเอวังเอหินะคะมุตังสมุหานยะสมุหานติโตโตสิมันตังตังเอวังเอหินะคะมุตังตังตังสมุหานยะสมุหานติโตโตสิมันตังตังเอวังเอหินะคะมุตังตังตังอ่ะ ดื่มไปครึ่งขวด เอากระโถนมาเอาดื่มไปครึ่งขวด
หลวงพ่อวิ่งขึ้นหัวแล้ว
ดื่มเข้าไป
ดื่มน้ำมนต์ไปแม่ครึ่งขวด
ไม่เป็นไร
หลวงพ่อใส่นี้ได้ไหม
ได้ดื่มเข้าไปก่อน
ดื่มดื่มไปก่อนแม่น้ำมนต์อ่ะ
ใจเย็นๆ
ดื่มไปอีกสองอึก ดื่มน้ำมนต์อีกสองอึกไหม
ดื่มหมดเลยไหมคะหลวงพ่อ
หมดได้ก็ดี
ไหวก็ดื่มไม่ไหวก็พอแล้ว ไม่ไหวก็พอ
หนูอยากดื่มให้หมดค่ะหลวง
เอาดื่มไปเลย
หนูพามา
ใครพามา เธอพาเข้ามาเธอรู้จักเขาเหรอ
เจอ ไม่รู้จักค่ะไปเจอเขา
เราเจอที่ไหนวะ
ก็เลยพามาหาหมอที่โดยตรงเลย <laughs> เพราะว่าเขาไปปรึกษาที่ไม่ใช่
เจอกันที่จะไปวัดจะไปทำบุญวัดหลวงพ่อที่พระอาจารย์ชุมพรค่ะไปเจอกันที่นั่นค่ะหนูก็นั่งรถไปเขาก็เอารถไป
จังหวัดอะไร
ค่ะ
จังหวัดอะไร
ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
ก็
กาฬสินธุ์เหรอ
พาพี่ชายไปพอดีไปเจอเขาไม่มีรถมีลาก็เลยพากลับเมื่อ
ไปเจอกันโดยบังเอิญ
ค่ะ
คืน
ค่ะพากลับ
เขาเขาจะเดินทางไปนู่น
ไม่ไปทำบุญกันมาแล้ว
ไปแล้วแล้วจะกลับกรุงเทพไม่มีรถก็เลยมาด้วยกัน
กลับมาแล้วอ่า
ก็เลยมีปัญหาก็เลยบอกพามามาหาปัญ
ค่ะทางนี้แนะนำให้หนูมาหนูไม่รู้จักท่านเพราะหนูไม่ได้ดูเน็ตดูอะไรค่ะทางนี้เขาเคยมาเป็นลูกศิษย์ท่าน
รู้จักแหละ อะไรแหละ
เดี๋ยวรบกวนพี่นกเอาขอเอากระเป๋า ดูกระเป๋าด้วยนะฝากกระเป๋าไว้ที่นั่น แล้วพี่นกก็เข้ามารดน้ำมนต์ด้วยนะ
แล้วเป็นไงเท้ายังเต้นตึ้มหรือเปล่า
ยังค่ะ
เต้นอยู่เหรอ
ค่ะยังมีมั่งนิดหน่อย
ลดน้อยถอยลงหรือเปล่า
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลงไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
มันวิ่งขึ้นหัวเธอ
ค่ะเมื่อกี้มันวิ่ง
ยังค้างอยู่ที่หัวป่ะ
ยังมึนหัวอยู่ค่ะเมื่อกี้
ยังมึนหัวอยู่เหรอ
ค่ะ จ้ะพี่นกเอาไว้ตรงนี้เอาไว้มองเห็นไม่ต้องเอาเข้ามาเอาไว้ตรงนู้นเอาไว้มองเห็นกระเป๋าอะเพราะมันมีไอ้ผ้าถุงเอ็ดเนี้ยมันมีผ้าเนี้ย ก็กลัวหายเพราะใส่เอกสารสำคัญเอาไว้
เอาความมาใกล้ๆ ผี
โอ้ยไปแล้ว
ไปเลยไปเลยแล้วเขาจะเอาบุญให้ รีบไปรีบไป เอาบุญหลวงพ่อไป ให้ เวทมนต์คาถาที่ผูกวิญญาณไว้ ให้หลุดให้ขาดให้ เป็นอิสระให้โล่งให้โปร่งเอาวิญญาณไปได้แล้วเดี๋ยวเขาพรุ่งนี้ก็ไปใส่บาตรให้เขาทำบุญให้ไปได้ ผีมันกระจอกไม่หว่า นี่ไม่ทันอะไรเลย อ่าที่เท้ายังเป็นอยู่เปล่า
ที่เท้ายังชาอยู่นิดหน่อยประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังชาอยู่
อ่าเถิบมาเดินเถิบมาเถิบมา
เคลียร์มัน ยื่นเท้า
ยืดมายืดมาเลยยืดยืด
ขอโทษ
ยื่น
ยืดมาเลย ตรงไหนชาอันนี้มันจะกินนี่มันจะกิน
มันเป็นที่นี่นะคะบนฝ่าเท้าเลยค่ะค่ะใช่ค่ะท่าน
เนี่ยมันจะกินเธอแล้วล่ะ ผีมันกินแล้วล่ะเนี่ย ผีมันจะกินขาเว้ย
เป็นแผลแล้ว
ใช่ค่ะ
เอามาเดี๋ยวจิ้มตาหน่อยเด้ มาใกล้ๆ คิดว่ายังอยู่ที่ตาอยู่ป่ะ
น่าจะสองข้างนะคะ
อ่าอิติวินตาดูตาดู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 อิตังสันตินิโกมันดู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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ยตากุงคังตุตังมุตตังยังบังตุตังตังตัง เบาอย่างตา
เบาค่ะหลวงพ่อแต่ข้างนี้ยังหนักอยู่แต่ข้างนี้เบา
ข้าง ข้างนี้เบา
ค่ะเบาเบา
ข้างนี้หนักอยู่
ค่ะ
สงสัยมีผีหลายตัวนะเนี่ย
ไม่ทราบ
พุทธังโล่งธรรมังโล่งทั้งสมุหะเนยสมุหะนาติตุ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 เอวังเอหินะคือ อาเบายัง
ค่ะเบาแล้วค่ะหลวงพ่อ
เอาละ
หลวงพ่อหนูอยากให้หลวงพ่อทิ่มที่มือมันมันมันวิ่งขึ้นเล็บแล้วขึ้นตา
เอาวางไว้นี่ มันมาที่นิ้วเหรอ
ค่ะมันเหมือนมาที่นิ้วค่ะนิ้วนี่นะคะหลวงพ่อ
อ่าวางไว้วางไว้เลย
โอ้ยมันเข้ามาถึงหัวใจเลยอะหลวงพ่อ
ผีเอ้ย ผี เฮ้ย ออกมาไปเข้าไปทำไม มานี่ อ่า
โอ้ยออกแล้ว
ออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา ยินดีเป็นด้วย อ่า มีตีน เบายัง
เบามือแล้วค่ะ
ฮะ
เบาตัวเบามือเลยค่ะท่าน
เอาตีนมันเอา
เอาขาไป
มันขึ้นขึ้นลงลงห้ามมันขึ้น ห้ามออก นอกพื้นที่ด้วย ยืดมายืดมา
หนูเหยียดนะคะหลวงพ่ออย่าให้หนูบาปนะคะ
เออยืดไปเลย
ข้างนี้หนูใส่เหล็กได้รับอุบัติเหตุ
นี่เหรอ
ค่ะใส่เหล็กข้างนี้
เป็นตอนไหน
เป็นนานแล้วค่ะยี่สิบกว่าปีค่ะรถค่ะ
อ่า
โอ๊ยไปแล้ว
ไป
เนี่ยครับหลวงพ่อเวลาวันโกนวันพระมันจะโป่งตรงนี้ค่ะแวบๆเหมือนมีอะไรวิ่งเลยค่ะตรงนี้จะโป่งขึ้นเลยค่ะวันโกนวันพระ
ผีมันเกาะตรงนี้ เนี่ยมันมันมันดูดกินหนองตรงเนี้ย เบายัง
ค่ะเบาค่ะหลวงพ่อเบามากเลยค่ะ หลวงพ่อหนูเกิดมาในชาตินี้นะหนูไม่เคยทำคุณไสยมนต์ดำเดรัจฉานวิชาใส่ผู้ใด แล้วทำไมเขาถึงมามีกรรมมีเวรมาทำใส่หนูคะหลวงพ่อ
ชาติที่แล้ว
ชาติที่แล้วหนูเป็นอะไรหนูทำอะไรใส่ใครคะหลวงพ่อ
เอาไปทำเขาไปทำเขาไว้แล้วกัน
ค่ะ
เอาง่ายๆเราเคยไปทำเขาก็ถึงทำอะไรเรา
หนูกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยค่ะ
เราเถอะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ดีขึ้นนี่บวชอยู่กี่เดือนแล้ว
หนูบวชตั้งแต่เผาศพสามีเสร็จหนูก็บวชค่ะสามีตายได้ประมาณสี่เดือนแล้วค่ะตอนนี้
แล้วนี่ก็บวชมาสี่เดือนอยู่วัดอะไร
เออหนูบวชอยู่วัดอารามหลวงที่พิจิตรแต่พอพอออกพรรษาเสร็จแล้วอะหนูก็จะไปเรื่อยๆหนูยังไม่มีที่อยู่หนูไปทำบุญแล้วก็ไปเจอกับพี่นกเขาหนูไปทำบุญที่ภาคอีสานค่ะพอไปเจอเขาก็เลยให้นั่งรถกลับมาด้วยเพราะหนูบอกว่าหนูจะต้องมายื่นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกวันราชการค่ะพี่นกเขาก็เลยบอกว่างั้นนกเอารถมาแม่ชีก็กลับพร้อมนกแล้วกันค่ะ
เหรอ
ก็เลยกลับมาแล้วพี่นกเนี่ยเป็นคนแนะนำบอกว่าหลวงพ่อที่นี่นะท่านเก่ง หนูก็ไม่เคยรู้จักท่านก็พามา
อันนี้มันไปเที่ยวโม้อยู่ได้ไหม <laughs> ไม่มีงานทำเหรอ
หนูบอกหนูบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อ
เอ๊ะเห็นหลวงพ่อว่างเหรอวะ
<laughs> เขาบอกว่าต้องมาหาหลวงพ่อถ้ามีจริงมันจะต้องมีถ้าไม่งั้นมันก็ไม่มีเขาบอกมาหาหลวงพ่อดูค่ะ
คือเขาไปหาไม่ตรงโรค
ค่ะใช่ค่ะพี่นกบอก
อะไรนะ
หาหมอไม่
ไปหาหมอไม่ตรงโรคครับ
ค่ะเขาบอกหนูต้องมาหาตรงโลกค่ะ
อ๋อเหรอ
หาแพทย์ไม่ตรงโรค
แล้วนี่จะไปอยู่วัดไหน
อืมเดี๋ยวแม่เอาไปที่
ไปใส่บาตรให้มันด้วยนะไอ้ผีเนี่ย
ค่ะตอนเช้าหนูจะใส่บาตรให้
บอกว่าตามที่หลวงพ่อบอกเอา ใส่บาตรไปแล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะผีมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอกมันไปถูกไอ้หมอผี ถูกผอมผีบังคับไงมันก็เลยซวยเลยผีก็ซวยผีที่เข้ามาในตัวเรามันก็ไม่อยากจะยุ่งกับเราหรอก แต่มันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงมันสู้เขาไม่ได้เขาก็เลยบังคับมัน ไปปั๊บคือถ้าเราแกะให้มันได้ปั๊บ มันก็เป็นอิสระมันก็ไม่ต้องกลับไปหาหมอผีแล้วไง ตามนี้ไปใส่บวชไปใส่บาตรให้มันแล้วกัน
ถ้าหนูเออซื้ออาหารเจมาใส่กับหลวงพ่อตอนเช้าได้ไหมคะหรือยังไงคะ
ก็ได้มา